ไททันโฉมใหม่ป้ายแดง ไมล์500 โล เป็นรถมือสองได้จริงเหรอนะครับผมก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับไททันโตไหมนาตัวเดียวกับป้ายแดงตัวเดียวที่จอดอยู่หน้าโชว์รูมนะครับ ถามว่าไมล์500 โล เป็นรถมือสองได้ไหมได้นะครับหนึ่งเลยนะครับ เจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหวนะครับ ตัดสินใจเลยขับไปปล่อยคืนหน้าบริษัทนะครับ ยื่นเลยนะครับ พอยื่นคืนบริษัทติดแบล็คลิสต์จบง่ายๆ หรือ2นะครับ เจ้าของเดิมซื้อเงินสดมา ขับ 3 วันขี่4คืน เบื่อหน่ายนะครับ เอามาขายเลยก็ได้นะครับผมนะไมล์ก็จะ 500 โลได้ แต่คันนี้ครับผมพูดตามตรงรถยึดลานประมูลนะครับไมล์500 โล สวยขนาดไหนพี่น้องตามมาชม ไททันนะครับรอดูดิ กระจังหน้ารอยางเป็นยางบิดโตนยุคใหม่แล้วนะครับ ใช้ยางบิดโตนอุ่นใจเสมอนะครับแม็กอัลลอยนะครับแม็กของมิตซูบิชิไททันนะครับภายในครับนี่มือจับมีเซ็นทรัลล็อกที่ประตู หน้าจอสวยงาม ปี 2024 นะครับ เครื่อง 2.5 พามพัดนะครับพามพัดนะครับ ดูดิถุงพลาสติกไม่ถอดไม่แกะดูตรงไอ้คอนโซลนะครับดูหน้าจอนะครับ ดูดิปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์ธรรมดา ตัวนี้ 6 เกียร์นะครับ 6 speed นะครับหลังคา รถคันนี้สวยงามรับประกันเลย ไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกา ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำออกใหม่ป้ายแดงมี 700,000 800,000 แน่นะครับ แต่วันนี้หายไปแล้ว 200,000 กว่าบาทนะครับ 200,000 กว่าบาท ราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มข้างแน่นอนนะครับกล้องถอยกันชนท้าย สภาพน้องๆป้ายแดง ได้คันนี้บอกเลยไม่มีผิดหวังนะครับ ได้คันนี้บอกเลยไม่มีผิดหวัง คุณได้รถป้ายแดงนะครับ ในราคามือสองนะครับผมเสี่ยยะการันตีให้พี่น้อง FC ความสวยความเดิมนี่ที่หนึ่งเป๊ะที่หนึ่งนะครับ เบิ่งที่ล่ะ ตอนนี้อยู่ไปอยู่มา617 โลแล้ว617 โลบ่ได้ตัวได้ต้มนะครับเข็นขืนเข็นลงขับไปขับมาอยู่หมองพี่ละพี่น้องนะครับ เลขไมล์มันก็จะขึ้นนะ แต่ภายในสวยกิบพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start แล้ว ดูดิ สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดงแล้วรถคันนี้ยังไม่ผ่านการเจิมหรือทำพิธีกับหมอปลาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยังเป็นรถสวย พี่น้องซื้อไปก็คือการได้ซื้อรถป้ายแดง พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดพิธีต่อได้เลยนะครับผมรถสวยสภาพนางฟ้าไมล์แค่500 โลนี่หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับดูดิเครื่องยังใส เครื่อง 2.4 มั้งหรือ 2.2 ผู้ลืมอีกแล้วนะครับ ราคาคุ้มค่าจนคุ้มข้างเอาไปที่ 579,000 บาท ฟรีดาวน์ค่างวด 10,000 บาท ออกรถ0 บาทส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ใครชอบนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว 200,000 กว่าบาทนะครับ FC เสี่ยยะคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน พิมพ์ว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ อย่าลืมกดแชร์ไปเสี่ยยะนำเด้อพี่น้อง FC จ๋าแจ๋ว